สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องครับวันนี้เปิดฉากมาท่านผู้ชมเห็นเบื้องหน้าแบบนี้นะท่านผู้ชมนะเป็นส่วนหนึ่งนะท่านผู้ชมแต่ส่วนนี้มีเรือที่จะเป็นคลิปในตอนนี้อยู่ด้วยนะผมจึงเลือกนำขึ้นมาก่อนจริงๆแล้วมีประมาณยี่สิบกว่าลำนะท่านผู้ชมนะแล้วเดี๋ยวผมค่อยๆทยอยนำให้ชมเป็นตอนๆนะท่านผู้ชมคลิปนี้ชื่อเรื่องนะท่านผู้ชมนะทัพเรือโยงกว่ายี่สิบลำตีฝ่าวังน้ำวนนะเป็น อี พี แรกระทึกครับท่านผู้ชมครับเป็นทีมงานของเกษลินนะท่านผู้ชมแล้วเป็นลำไหนเป็นลำไหนบ้างเนี่ยครับท่านผู้ชมครับมองกันไปเพียบเลยนะตรงนี้นะด้านหลังก็มีนะท่านผู้ชมกำลังจะขึ้นมาแล้วก็ที่ล่องขึ้นไปแล้วก็มีนะครับท่านผู้ชมครับผมนำมาให้ชมวันนี้เป็นแบบนี้พูดคุยกันแบบนี้เร็วๆไปก่อนนะท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวไปพบกันนะในคลิปนะครับท่านผู้ชมครับว่าวันนี้กับ อี พี แรกตอนระทึกนะเป็นเช่นไรผมทำแยกออกมานะท่านผู้ชมครับแล้วก็จะมีเรือของแสงเทียนด้วยนะที่ท่านผู้ชมต้องการนะครับมาด้วยในชุดนี้แล้วก็มีเรือของ ที บี ที่จัดกันมาลำฟ้าฟ้าเรียงกันมาเพียบเลยท่านผู้ชมเอาละครับมาเข้าเรื่องเลยดีกว่านะวันนี้นะมาอยู่มาดักมารอกันอยู่ที่ด้านหลังนะผมอยู่โป๊หลังนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาต้อนรับกับ อี พี ระทึกของเรือที่มาครับเกษลินครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาชมครับว่าจะเป็นเช่นไรเบื้องหน้ามาแล้วนะท่านผู้ชมเห็นแต่ไกลลิบๆนะเข้ามาแล้วครับเป็นขบวนมาแบบนี้แล้วแปรขบวนด้านหน้าแล้วท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรับชมไปพร้อมกันเลยท่านผู้ชม จังหวะเร่งเครื่องมาแล้วครับท่านผู้ชมครับสังเกตที่เรือควบขวาสองลำครับท่านผู้ชมดูครับวันนี้ครับโหดูท่านผู้ชมครับพูดจะไม่ทันขาดคำดูครับควบไปเลยนะลำที่เป็นควบด้านขวานะครับท่านผู้ชมลักษณะเหมือนเรือประมงด้วยนะโอ้โหแล้วควันท่วมเลยจริงๆท่านผู้ชมฉีกออกไปสองลำแบบนี้ครับแล้วให้อีกสามลำอยู่ซ้ายนะท่านผู้ชมนะวันนี้เดี๋ยวปล่อยไปครับเดี๋ยวชมไปด้วยกันควันท่วมเลยท่านผู้ชมเสียงแน่นแล้วแน่นแล้วเทอร์โบ จังหวะนี้มาดูตรงสามลำนี้บ้างนะท่านผู้ชมนะเรือควบซ้ายสุดนะครับคู่ซ้ายนี่นะท่านผู้ชมต้องดึงเรือโป๊ะนะให้มันเข้ามาดูครับท่านผู้ชมครับ เริ่มจะส่งพละกำลังกันออกมาแล้วนะท่านผู้ชมดูกัน แล้วกำลังจะเอียงตัวกันเข้าไปแบบนี้ครับเอียงลำเรือเข้าไปแบบนี้โอ้ท่านผู้ชมระทึกแล้วเข้าใกล้ด้วยนะท่านผู้ชมนะดูครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับผ่านหน้าไปอย่างสวยสดงดงามเลยนะท่านผู้ชมนะเสียงพละกำลังนี่มากมายมหาศาลเลยแล้วเป็นการฉีกสวยๆเลยนะท่านผู้ชมนะฉีกขวาออกไปสองลำแล้วก็สามลำตรงด้านซ้ายนี่ กีนี่เข้ามา ทรงตัวดีจริงๆนะท่านผู้ชมนะ ผมเป็นกำลังใจให้พี่ๆกัปตันอยู่แล้วช่วงนี้นะครับเพราะว่าน้ำแรงเหลือเกินครับท่านผู้ชมเอาแล้วเดี๋ยวตรงนี้เรามาไล่เรียงกันหน่อยนะว่ามีใครเป็นใครกันบ้างนะท่านผู้ชมนะ เรือควบทางขวามือนะท่านผู้ชมที่จับคู่กันมาสองลำนะควันท่วมๆเลยนะครับก็คือเรือเกษลินนัมเบอร์สิบเจ็ดนะแล้วก็เรือที่เป็นทรงเหมือนเรือหาปลานะท่านผู้ชมครับเรือของ ซี เอช เบอร์เก้านะครับแล้วก็เรือที่อยู่ตรงกลางท่านผู้ชมเกษลินเบอร์แปดครับแล้วก็เรือควบที่อยู่ทางด้านซ้ายสองลำนะท่านผู้ชมคือเรือเกษลินเบอร์สิบหกแล้วก็เรือนอรุ่งทิพย์เจริญทรัพย์นะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือทั้งหมดของห้าลำเรือโยงที่เป็นเรือโยงหน้านะครับผมแล้วมาดูครับตอนนี้เราไล่จังหวะไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมเพื่อมาดูเรือโต่งท้ายนะครับว่าเป็นเช่นไรบ้างนะตอนนี้ครับโต่งท้ายขึ้นข้างนะท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมครับวันนี้มาขึ้นข้างนะเมื่อวานคลิปที่ปล่อยออกไปเขาดันส่งอยู่ดังด้านท้ายนะครับแต่วันนี้ขึ้นข้างเห็นไหมท่านผู้ชมบอกแล้วนะครับช่วงนี้นะกระแสน้ำปริมาณน้ำแล้วก็ความแรงมันต้องบวกกันทั้งหมดนะท่านผู้ชมนะ จึงเป็นที่มาของการเข้าลายเข้าน้ำเข้าโค้งของแต่ละลำไม่เหมือนกันครับท่านผู้ชมครับ
พักท้าย
เอาแล้ววันนี้ลุ้นไปด้วยกันนะ
นี่มาพักท้ายให้นะครับ
ดูครับ โอ้โหลากไปแบบนี้นะยาวๆกันเลยท่านผู้ชมเอาแล้วตกท้ายเปลี่ยนแล้วนะเมื่อกี้จากขึ้นข้างนะครับลงมาอยู่ทางด้านหลังแล้ว จังหวะนี้เป็นกระเตงข้างนะครับที่ปล่อยออกมาแล้วหนึ่งลำนะท่านผู้ชมนะแล้วเดี๋ยวกลับไปชมส่งท้ายกันด้วยนะครับท่านผู้ชมวันนี้เสียงสนั่นเลยนะส่งท้ายโดนดึงลากไปแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับแล้วนำแบบลำนะ ขวางเลยแล้วส่งคันเร่งเพื่อจะลังเจ้าเรือโป๊จุดนี้นะครับแล้วก็ส่งเป็นจังหวะให้มันเข้าที่โค้งหน้านี้นะเข้าสู่วัดเกาะแก้วให้ได้นะครับ
ตอนนี้แหละตอนนี้แหละจุดไคลแม็กซ์อยู่นี่แหละ ผมมา จุดไคลแม็กซ์
จุดนี้มีท่านผู้ชมอยู่กับผมด้วยนะครับบอกว่าเป็นจุดไคลแม็กซ์จุดสำคัญเลยนะท่านผู้ชมช่วยกันดูส่งกำลังใจไปด้วยกันครับเสียงของส่งท้ายยังไม่ขาดหายนะท่านผู้ชมนะ
ไคลแม็กซ์อยู่ตอนนี้แหละ คัดท้ายคัดท้ายคันท้าย
ออกแรงสุดฤทธิ์ล่ะสู้สุดตัวครับท่านผู้ชม
ส่งทางแล้ว
ขวางแบบยาวๆนะท่านผู้ชมนะแล้วลากคันเร่ง
ช่วงตรงนี้
ยาวๆแบบนี้นะเสียงส่งท้ายถูกต้องจริงๆท่านผู้ชมวันนี้ Man of the Match นะให้ส่งท้ายด้วยนะครับท่านผู้ชมครับโยงหน้าทั้งห้าลำนะแต่เต็งข้างด้วยและพี่ส่งท้ายด้วยนะครับวันนี้เห็นศักดิ์ศรีกันทุกทุกท่านนะครับท่านผู้ชมครับกับภารกิจฝ่าวังน้ำวนนะใน อี พี แรกระทึกของผมนะครับกับหัวข้อเข้าเรื่องทัพเรือโยงกว่ายี่สิบลำตีฝ่าวังน้ำวนนะท่านผู้ชม ลากได้ยาวจริงๆครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวช่วงท้ายผมมีไฮไลท์ของเรือแสงเทียนที่ท่านผู้ชมต้องการรับชมมาให้ชมด้วยนะครับและยังไงวันนี้ผมก็ฝากท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กด love กดชอบกดใช่นะครับกดอะไรก็ได้มาคุยกันด้วยนะคอมเมนต์ทักทายนะครับท่านเป็นส่วนหนึ่งนะครับในฤดูน้ำหลากนี้นะครับเราจะสร้างตำนานเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊สินค้าในฤดูน้ำหลากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปด้วยกันนะครับ วันนี้ปูพระเครื่องเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้ถ่ายทำวิดีโอชุดนี้นะครับและจะเก็บไว้เป็นตำนาน เล่าขานกันต่อไปกับเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊สินค้าครับ และก็ชุดนี้ครับท่านผู้ชมเป็นไฮไลท์ตัวอย่างบางช่วงบางตอนนะท่านผู้ชมนะของเรือแสงเทียนนะครับที่จะให้ชมใน อี พี หน้านะ อี พี ที่สองนะครับ อี พี ยิ่งใหญ่นะครับผมและติดตามรับชมในวันพรุ่งนี้นะท่านผู้ชมครับจะรีบทำให้เสร็จนะแล้วรีบนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันโอ้โหนี่แค่ตัวอย่างนะท่านผู้ชมควันท่วมไปเลย ช่วงท้ายของรายการแล้วครับท่านผู้ชมครับวันนี้ปูพระเครื่องขอกราบอาราธนาอำนาจบุญบารมีคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอำนาจบุญบารมีพระเดชพระคุณคุณหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงคุ้มครองปกปักรักษาพวกพี่ๆนักเดินเรือทุกๆท่านนะครับทำทุกภารกิจปลอดภัยนะครับเดินทางไปกลับโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกับผมใหม่นะครับใน อี พี ต่อไปนะวันนี้ผมสวัสดีครับ